ยายธรขออนุญาตปิดหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะยายธรเกี่ยวข้าวแล้วค่ะหลังจากที่เสิร์ฟเสิร์ฟให้เบิ่งแล้วล่ะว่าเกี่ยวข้าวได้เฮ็ดคลิปเต็มให้เบิ่งมื้อนี้ค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะที่ยายธรเกี่ยวสามสิบเอ็ดมีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเขาเหลืองเต็มที่ที่จริงนี่พ่อเกี่ยวแต่สองสามมือขึ้นหลังแล้วล่ะพี่น้องเนื่องจากว่าพายุฤดูร้อนก็มาเทิงรถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็ติดงานหลายงานพี่น้องก็เลยยับมาจนว่าสิบอกว่าข้าวของยายธรบัดเกี่ยวแท้ๆอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดวันพี่น้องนี่นะไม่งเกือบร้อยยี่สิบมือเลยตัวนี้พี่น้องยับหน้ายับหลังหลายค่ะข้าวอยู่นี่เกี่ยวอยู่นี่ก็สองสายพันธุ์เด้อกขอยี่สิบสองกับอีเตี้ยแดงแล้วแตกวันนี้ที่รอคอยของชาวไร่ชาวนาพี่น้องค่ะยายธรสิเกี่ยว ไปขายสองอุ่มพ่อได้คารถเกี่ยวเนาะค่ะพี่น้องก็คือย่านมีเขาปนมาจากร้านอื่นยายธรก็สิเกี่ยวกขอยี่สิบสองเนี่ยออกไปอุ่มแรกก่อนอืมออกไปอุ่มแรกนี่เอาไปขายแล้วยายธรจังสิเกี่ยวเอาอีกแล้วก็สิเอาไปตากนะพี่น้องเออหลังจากหันพ่อเกี่ยวเขายี่สิบสองแล้วยายธรก็สิมาเกี่ยวเขาอีเตี้ยแดงเราแตกเขาอีเตี้ยแดงเราแตกยายธรก็สิเอาไปขายอุ่มหนึ่งก่อนแล้วยายธรจังสิเกี่ยวอีกเอาไว้ทำพันธุ์ของยายธรก็เพื่อลดการปนอยู่ในอยู่ในอันรถเกี่ยวเขาหันแหม่พี่น้องก็เบิ่งเขายายธรเนี่ยค่ะ บาดเป็นก้อนเป็นอวยสวยอยู่ทั้งหมดนี่ที่ที่เกี่ยวอยู่นี่เด้อพี่น้องหกไร่หนึ่งงาน หกไร่หนึ่งงานแล้วรวมรวมรวมแล้วยายธรก็ได้ทั้งหมด เจ็ดอุ้มพี่น้อง เจ็ดอุ้มเออถือว่าก็ได้หลายอยู่ถามว่าอุ้มแล้วจักกระสอบแม่นบ่อุ้มก็สิประมาณเกือบตันละพี่น้องคันแม่นไปสั่งน้อยมันสิได้อยู่ประมาณยี่สิบแปดสอบปุ๋ยแหมเวลาเฮากอกแหมกอกข้าวแห้งเด้นี่พี่น้องกอกข้าวแห้งได้ยี่สิบแปดสอบแต่เป็นข้าวสดก็สิหนักอยู่คือว่าล่ะพี่น้องเอายายธรก็ซื้อว่าโอเคคุ้มค่าอยู่มันก็ตกหนึ่งไร่ต่อหนึ่งตันเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ยายธรก็สิแบบว่าเกี่ยวออกไปขายแล้วยายธรก็สิหลังจากหันยายธรก็เสียมาตากค่ะเม็ดข้าวอีเตี้ยแดงเราแตกก็สิเม็ดใหญ่ๆจังซี่เด้อค่ะนี่นะ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งตั้งแต่ยายธร หว่านจนว่าได้เกี่ยวผลผลิตมื้อนี้เนาะถือจังหวะดีอีกต่างหากพี่น้องค่ะมือมาเกี่ยวเขาก็ได้แดดจนว่าหัวสิแตกพี่น้องค่ะแดดสะใจมากเลยตากข้าวเหมาะครับมากเลยบาดที่นี่ที่เอามาตากอยู่นี่เด้อบัดนี้ข้าวก็ค่อยยี่สิบสองสองอุ้ม ข้าวอีเตี้ยแดงนี่สามอุ้มเอาไปขายสองอุ้มก็เป็นเจ็ดอุ้มเนาะค่ะเนาะเอาผู้ใดอยากได้แนวไปเฮ็ดนาปีนาปังก็ได้ทำได้ทั้งนาปีนาปังเนาะ จะฝ่าวเด้อมีซ้ำที่เห็นนี่ล่ะพี่น้องตากเบยไว้นี่ล่ะอยู่ลานวัดนี่ล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายธรสิมาจับให้เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อนี่คือเม็ดรวงข้าวเหนียวก็ขอยี่สิบสองกินแซ่บกินอ่อนค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาแพ้น้ำหนักอีเตี้ยแดงเราแตกเท่านั้นนึงขั้นผู้ใดสิเฮ็ดขายก็คือเน้นในอีเตี้ยแดงเราแตกผู้ใดสิเฮ็ดกินก็ขอยี่สิบสองเด้อค่ะเด้อเป็นข้าวดอ มานี่ไปสิพาไปเบิ่งข้าวอีเตี้ยแดงเราแตก ตากไว้ใกล้ๆกันก็บ่ต้องห่วงค่ะพี่น้องบ่ให้ปนกันดอกเพิ่นก็สีหลอนดีดีแม่เบิ่งแน่บ่มีอีหยังเลยเนี่ยสีสะอาดดีมากเบิ่งแน่นี่คือเม็ดข้าวอีเตี้ยแดงเราแตกค่ะพี่น้องเม็ดใหญ่ๆจังสิได้น้ำหนักทานโรคทนโรคให้ผลผลิตเยอะ อีเตี้ยแดงเราแตกเลยค่ะพี่น้องเพียไฟก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้นี่เอ้าฟ้าวเด้อมีซ้ำที่เห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากได้แนว